สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่จังหวัดกาญจนบุรีครับ
ตอนนี้นะคะอยู่ที่ต้นจามจุรียักษ์นะคะ ต้นนี้นะคะมีอายุ 100 ปีนะคะ
เขาบอกว่ามากกว่าด้วย
มากกว่า
เดี๋ยวเราจะไปดูแล้วรอบๆบริเวณนะครับ ว่าลำต้นจะมีความใหญ่ขนาดไหน แล้วก็พุ่มใหญ่ขนาดไหนนะครับ ตามไปชมกันครับ ขนาดลำต้นนะครับเทียบกับ คนนะครับ ใหญ่มากเลยครับโคนเนี่ย อายุ100 กว่าปีครับ ตอนนี้อยู่ที่ Lumyuan นะครับ แถวท่าม่วง เป็นร้านคาเฟ่สไตล์บ้านเล็กๆนะครับ เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในว่ามีอะไร น่าทานบ้างนะครับ หนึ่งสองสาม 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 หนึ่งสองสาม
โอ้ย
หนึ่งสองสาม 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 หนึ่งสองสามฉันถ่ายวิดีโอจ้ะ
เฮ้ยแบบว่า
มาแล้วครับ หน้าตาซะก่อนน่าทานขนาดไหน
อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่ง อืม
ยังไงคะรสชาติ
หอมชีสเค้กมากเลยค่ะ
แล้วสีแดงๆมันเปรี้ยวไหมคะ
ก็เปรี้ยวนิดหน่อยค่ะเป็นแบบว่า อืม เลเวลเวท อันนี้อร่อยมากเลยค่ะตัดกับครีมชีสมากเลย
ไอ้แดงๆมันเป็นเชอร์รี่หรือเป็นอะไรคะ
อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันค่ะ น่าจะเป็นแบบ
ไหนครับป้าชิมเลย มีออกเค็มนิดๆอันนี้ทางจะอ้วนมากเลยนะเนี่ยชีสชิ้นหนาเตอะเลย เป็นไงคะอ้วนดีไหมคะชีสถ้าทางอันนี้จะถึงใจ
ไม่เลี่ยนนะคะมันตัดกับบลูเบอร์รี่มันเปรี้ยวๆตัดกับหวานนิด
อ๋อโอเคมันตัดกันพอดีใช่ไหมคะ
ๆมี crunchy ข้างล่างค่ะกรอบๆ
อือหือสั่งอะไรมาคะเนี่ย ชามะนาวอืม มันไม่ได้หวานเลยนะ ชามะนาวไม่โอเคนะครับ ไม่หวานมันจืดๆมากเลยอ่ะมีกลิ่นชาแล้วก็มีมะนาวนิดๆอยู่ไหนครับนี่วันนี้
อยู่ที่ Kan machi cafe ค่ะ
ที่นี่ตกแต่งเป็นสไตล์ญี่ปุ่นเนาะ
ใช
เหมือน่เลยอ่ะเดี๋ยว ข้างในก็มีเป็นสวนสไตล์ญี่ปุ่นแล้วตรงนี้ก็ถ่ายรูปไปชิวๆก่อนเนาะ ภายในนะครับก็จะปรับแต่งเป็นสวนสไตล์ญี่ปุ่นนะครับมีปลาคาร์ฟเลยเห็นไหม คนเยอะเหมือนกันนะฮะมา ถ่ายภาพกัน เป็นคาเฟ่อีกแห่งหนึ่งนะครับที่คนเยอะ มาก ตอนนี้อยู่ Rainforest cafe นะครับที่นี่ ต้นไม้เยอะดีนะครับร่มรื่นมากเลยครับ แต่วันนี้ ฝนเหมือนจะตกครับดูนะครับ ตกมาเลยครึ้มๆ นั่งบรรยากาศสบายดีครับ ต้นไม้เยอะดีเนาะที่นี่ เขียวชอุ่มเลย คาเฟ่ธรรมชาติมากเลยที่นี่ นี่ มีแบบมุม น้ำตกภูเขาไง แต่ถ้าทาง พอพบข้ามนี่ถ้าทาง ยุงจะแยะ นี่นมหวานก็มีนะครับ อันนี้เขาบอก signature นี่ช็อกโกแลตตัวนี้ ก็มีขายนะครับที่นี่ สเต็ก อาหารไทยก็มี นี่ไอ้พิซซ่าก็มี ตั้งหลายหน้า ร่มรื่นร่มรื่นที่นี่ชอบ จริงๆน่าจะมาตั้งแต่กลางวันเนาะ จะได้แบบนั่งทานข้าวในบรรยากาศร่มไม้ต้นไม้ครึ้มๆ วันนี้มันตอนเย็นละ อืม
หอมเหรอ
ไอ้ข้างล่างเนี่ยมันเป็น ชากุหลาบ ชาเขียวลาเต้มัทฉะนี่นม ดูดเข้าไปสามอันนี่ กลิ่นกุหลาบพุ่งปี๊ดขึ้นมาเลยอะ ไปเลย
เป็น layer กิน สาม layer
เป็นไงกุหลาบปี๊ดเลยไหม อืม แล้วก็ต้องใส่ไอศครีมเข้าไปด้วยกับวาฟเฟิลกินพร้อมกันแล้วต้องมีอะไรนะทับทิมด้วยใช่ไหม อืม วาฟเฟิลกรอบดีเนาะ เฟิลไอติมและบลูเบอร์รี่กินพร้อมกัน โอ้โหใหญ่ ไงฮะ ชอบไหมอร่อยปะ
ไม่เลี่ยนเลยนะคะเข้ากันดีมาก
แม่หนู ต้องเอากินทับทิมด้วย วาฟเฟิลน้ำผึ้งมันหวาน ก็เอาทับทิมไปตัด นี่ดอกไม้กินไปด้วยสิ
กินไม่ได้
กระดุมทองเขามาให้กินนี่กินได้นะเนี่ย คาเฟ่แรกก็กินขนมหวาน นี่คาเฟ่ที่สามแล้วนะครับขนมหวานอีกแล้ว อ้วนดีไหมคะ
กลับไปแล้วค่อยลด
ก็ใครแวะมาเมืองกาญนะครับ แวะคาเฟ่สามที่นี้ได้นะครับ เป็นที่ที่แบบ คนกำลังฮิตแล้วก็เยอะมากเลยนะครับ ก็คลิปนี้ฝากไว้เท่านี้นะครับขอบคุณมากนะครับก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับขอบคุณนะครับสวัสดีครับ